ทุกคนได้ดูข่าวไหมครับ ข่าวนานแล้วล่ะ คือผม เพิ่งดู ผม ผมก็รู้นานแล้วล่ะ แต่ว่า ผมอยากจะพูด สักหน่อยหนึ่ง เนาะ ผมเห็นข่าวไอ้ผู้หญิงจีนน่ะ ถูกฆ่าหมก หมกป่าเนาะ ฆ่า ยัดยัดใส่ถุงดำอ่ะ โอ้ ผมเห็นแล้วผมรู้สึก สะเทือนใจ ชีวิต ไม่ค่อยปลอดภัย คิดทุกวันว่าจะใช้ชีวิต แบบปลอดภัยได้ยังไง ขนาดผู้หญิงยัง ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่มีทางสู้ ยังโดนฆ่าตายเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จิตใจคนที่ฆ่าคนที่ทำเนี่ย ทำด้วยอะไร คิดยังไง ถึงผม จะเป็นหน้าตา ผมอาจจะแบบ อืม ไอ้ ดูไม่ดีแต่ผมจิตใจดีนะ คือแบบ แบบอย่างเงี้ยผมถือว่าผม รู้สึกสงสารคนเหมือนกันนะ ผมก็รู้สึกสงสาร เวลาผู้หญิงโดน เวลาไปเจอข่าวผู้หญิง โดนทำร้ายมั่ง โดนตบ โดนตีมั่ง เด็กโดนทำร้าย โดน ตบ โดนตี โดน โอ้โห ถ้าผมมีอำนาจนะ ผมจะจับพวกนี้มา มาลงโทษให้หนักเลย มันฆ่า ถ้าฆ่าเขาตายก็ควรจะตายตามเขาไป ประหารตามเขาไปเลย เพื่อจะไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ต่อต่อไป ผมเห็นข่าวทุกวัน ทุกวันเลย โอ้ ฆ่ากัน ตาย ยิงกันตาย ฟันกันตาย โอ้โห รุมกระทืบกันตายอย่างเงี้ย โอ้โห คือคนที่เขาระมัดระวังกับชีวิตเขาก็โดน คนที่เขาแบบ แบบ เออ ไม่ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท มันก็โดนในพวกเนี้ย เหมือนเดิม ทำร้าย โอ้โห ไม่รู้อีเหน่ ยังโดน แล้วชีวิตมันจะปลอดภัยได้ยังไงวะ มันต้องเชือดไก่ให้ลิงดู คือแบบ มันทำผิด ฆ่าเขา ฆ่าเขาตาย ก็ต้อง ประหารตายตามกันไป เหมือน เหมือนในอดีตที่เขา เอ่อ มีการประหารชีวิตกันนะ คือมันต้อง มันต้องแบบใช้กฎแบบนั้น มันถึงจะกลัว ทุกวันนี้กฎ มันเบาเกินไป ติดคุกแล้วก็ออกมาแล้วก็มาทำซ้ำอีก ใครจะกลัว เออ มันต้องเชือดไก่ให้ลิงดูคือ คือแบบ โอ้แล้วเด็กเล็กอย่างเงี้ยแบบที่เป็นผู้หญิงอ่ะก็ไม่ปลอดภัย โดนข่มขืน โดนกระทำชำเราโอ้ หัวจะปวด คือแบบ คนเราจะใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงนะแบบ แบบเนี้ย อืม ส่วนตัวผมก็คือ ผมคิดทุกวันนะ ว่า สักวันต้องโดนกับเราแน่เลยเรื่องแบบ ไม่รู้จะหลีกเลี่ยงยังไงอะเนาะเขาไม่ทำเรา เราไม่ได้ไปทำร้ายเขาเราไม่ได้ไป ไปมีปัญหาอะไรกับเขา ปัญหามันก็เข้ามาหาเราอย่างเงี้ย คนที่อ่อนแอกว่า ก็อยู่ไม่ได้คนที่ ไอ้แข็งแรง ก็ไปรังแกคนที่ ไม่มีทางสู้ แบบเนี้ย ทำผิด คนที่ถืออำนาจ ยิ่งหนักเลย รู้ว่ามีกฎหมายในมือ ยิ่งไปรังแกคนที่แบบไม่มี ทางสู้แล้วก็ อืม แบบ ไปรังแกเขามั่งไปไถเงินเขามั่งโอ้โห สารพัดอย่างเลยทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปมากเลยแบบอืม คนชั่วเยอะขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน อืม คนดีก็จะค่อยๆหายไปคนที่แบบ ที่เขาบอกว่าอะไรนะ อืม เออ โปรดอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทบางคนไม่ได้ประมาทเลยก็โดน อืม อยู่เฉยๆก็โดน เออมัน ไม่รู้จะอยู่ยังไงอะนะแบบก็ต้อง ใช้ชีวิตต่อไปผมอยากจะไป ละคือส่วนตัวผมถ้าผมมีเงินหรือผมรวยแล้ว หรือ หรือคนทางบ้านสบายแล้วผมก็จะ ละสิกขา ไป ไปเข้าทางธรรม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกอีกแล้ว เหนื่อยเห็น เห็นเปิดข่าวไปก็เจอแต่คนโหหัวร้อน หัว ร้อนอยู่ยาก ทุกวันเนี่ย ผมพูดให้ฟัง อืม เขาบอกว่าห้ามอย่าใช้โปรดอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท บางคนไม่ได้ประมาทเลยนะเว้ย ก็ก็เจอไอ้พวกเร็วๆอะไรเงี้ยแบบ แบบ เมายาไปทำร้ายเขามั่งไปฆ่าเขามั่งโดยเฉพาะผู้หญิง ผู้หญิงแล้วก็เด็กโดนข่มขืนน่ะ แทบจะเห็นข่าวแทบจะทุกวันเลย เด็กผู้หญิง แบบโอ้โห โดนพ่อเลี้ยงข่มขืนมั่ง โดนโจรขึ้นบ้านไปข่มขืนมั่ง โอ้โห สารพัด โดยเพศที่อ่อนแอกว่านะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลลูกหลานของคุณให้ดีๆนะ ก็ใช้ชีวิตก็คือ เราต้องสู้บ้างแหละ คือแบบ เอ่อ สู้ถึงจะตายเราขอให้เราได้สู้ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปนั่น อย่าไปอ่อนแอสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงอะนะ สู้กับมันไปก่อน ชีวิตที่เหลือก็ค่อยว่ากัน จะอยู่หรือจะไปเนาะ ทุกวันนี้โหดร้าย จิตใจคนโหดเหี้ยม โหดเหี้ยมแบบ โอ้โห หนักเลยแหละ คลิปนี้ก็มาพูดให้ฟังแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก คือเห็นข่าว เห็นข่าวสาวจีนโดนฆ่าแล้วก็เลยอยากจะมาพูดให้ฟังว่าชีวิต การใช้ชีวิตของทุกคนอยู่บนเส้นด้าย ปืนก็หาง่าย อยากจะยิงใครก็ยิงได้เลยตาย คนตายก็เออก็ถือว่า ก็ไปสบายนะ เขาแบบไม่รู้ว่าสบายหรือเปล่า แต่ว่าเขาออกจากโลกนี้ไป ผมคิดว่า น่าจะดีกว่า อืม ดี ดีกว่า ไม่ต้องทรมาน ฝากไว้ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็กดติดตามผมนะครับ